กิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูงสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป ภายใต้โครงการ สามจุดสองขีดหนึ่ง การยกระดับสินค้าเกษตร สู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และแปรรูปให้แก่วิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อม เอส เอ็ม อี ภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางนุชนาถ เจาะจงนะคะ ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทธัญเทพฟาร์มหนึ่งหกแปดจำกัดนะคะ บริษัทธัญเทพฟาร์มหนึ่งหกแปดนะคะ ผลิตและจำหน่ายไวน์สมุนไพรจากผลไม้ไทยนะคะ สินค้าของเราก็จะมีตอนนี้นะคะที่วางจำหน่ายอยู่ จะมีอยู่ สามชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือ S Herb นะคะ T Angel นะคะ อันนี้จะเป็นไวน์ที่มีส่วนผสมของกระเจี๊ยบแดงนะคะ โกจิเบอรี่พุทราจีนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Herb Fire Tiger นะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมของสมุนไพร ห้า ชนิดค่ะ มีกระชายดำ กระเจี๊ยบแดง โกจิเบอรี่ พุทราจีน และมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งน้องใหม่นะคะ ที่กำลังผลิตอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นจากข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในชื่อแบรนด์สาเกตนะคะ ความเป็นมาของไวน์สมุนไพรของบริษัทธัญเทพฟาร์มหนึ่งหกแปดนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากคุณนิติพงษ์เจาะจงนะคะ ได้ทำนาแบบอินทรีย์ แล้วก็มีการปลูกกระเจี๊ยบบนคันนาเพื่อเพิ่มรายได้นะคะ จึงได้เล็งเห็นว่ากระเจี๊ยบสดหรือกระเจี๊ยบตากแห้งนี่ราคาตกต่ำนะคะ แล้วก็เลยเกิดแนวคิดสำหรับที่จะการเพิ่มมูลค่าโดยการมาทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จากน้ำกระเจี๊ยบเราก็คิดที่จะเพิ่มมูลค่าของน้ำกระเจี๊ยบโดยการเอามาทดลองทำไวน์ค่ะ ก็เลยเกิดเป็นไวน์ผลไม้และสมุนไพรค่ะสำหรับกระบวนการผลิตนะคะ เราได้วัตถุดิบมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเข้าสู่กระบวนการต้มสกัด นะคะ ในกระบวนการนี้ใช้คนในการกวนนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ทำการต้มสกัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แยกแยกเอาน้ำ กับกากออกนะคะ เอาน้ำที่ได้ไปปรับค่า พี เอช ค่าความหวานที่เหมาะสำหรับการเติมยีสต์นะคะ เสร็จแล้วเติมยีสต์ หลังจากเติมยีสต์แล้วใช้เวลาในการหมักนะคะ สองถึงสาม สัปดาห์ หลังจากหมักเสร็จแล้วเข้าสู่กระบวนการบ่ม การบ่มนะคะก็คือตั้งแต่ สี่ เดือน จนถึง หนึ่ง ปีนะคะ หลังจากนี้ก็สู่ กระบวนการบรรจุและออกจำหน่ายได้ค่ะ
จากการวินิจฉัยสถานประกอบการพบว่า การเคี่ยวหรือกวนข้าวต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ และใช้แรงกวนค่อนข้างมาก เพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อ รวมทั้งควบคุมอุณหภูมิและเวลาที่มีประสิทธิภาพระหว่างการผลิต ภายใต้เงื่อนไขควบคุมอุณหภูมิให้ไม่เกิน แปดสิบ องศาเซลเซียส เพื่อไม่ให้ยีสต์ตาย ซึ่งการควบคุมอุณหภูมิและเวลาที่มีประสิทธิภาพ จะทำให้คุณภาพและรสชาติไวน์เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ปัจจุบันจ้างพนักงาน สาม คนต่อรอบการผลิต ทำหน้าที่ควบคุมและดูแลการเคี่ยวหรือกวนข้าวภายในหม้อต้ม พบปัญหาข้าวไหม้ติดหม้อในรอบปีที่ผ่านมาเฉลี่ย สอง เดือนต่อครั้ง เนื่องจากพนักงานไม่สามารถควบคุมระดับอุณหภูมิได้ตามระยะเวลาที่กำหนด เป็นความสูญเสียที่ส่งผลกระทบทั้งต้นทุนการผลิตที่ไม่ถูกต้อง รวมถึงโอกาสจากการขายสินค้า